ทั้งระบบคือหนึ่งเดียวกัน เชื่อมโยงอิงอาศัยซึ่งกัน มีการเยียวยารักษาสร้างสมดุลในตัวมันเองที่เรียกว่าธรรมชาติ และธรรมชาติเป็นยาที่ดีที่สุด การหายใจยิ่งเป็นการง่ายที่สุดในการรักษา เราสามารถหายใจออกซิเจนจากต้นไม้ เมื่อหายใจออกต้นไม้เขาก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์ของเราไปใช้ เป็นระบบการทำงานอิงอาศัยกันทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นคนพืชสัตว์แร่ธาตุวัตถุต่างๆ เป็นระบบสนับสนุนซึ่งกันและกัน นี่คือพิมพ์เขียวในระบบเดียวกัน เป็นระบบสนับสนุนซึ่งกันและกัน นี่คือพิมพ์เขียวในระบบเดียวกัน บางทีเราอาจจะคิดว่าการ grounding ส่งพลังงานลบไปยังแม่ไกอา เราคิดเอาเองว่าท่านจะไม่ชอบแต่ในระบบท่านมีบางสิ่งบางสายพันธุ์ ใช้พลังงานลบของเรา ใช้คาร์บอนจากลมหายใจเรา ไปสร้างการเจริญเติบโตในบางสายพันธุ์ แหล่งกำเนิดให้เรามาอยู่ที่นี่ พร้อมกับได้สร้างระบบห่วงโซ่อิงอาศัย เชื่อมโยงในความเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นระบบนิเวศของพระเจ้าเรียกว่าควอนตัม เราจะรู้สึกหายใจอย่างตื้นตันใจ และขอบคุณทุกสิ่งที่ล้อนสร้างมาเพื่อสนับสนุนสร้างการเป็นอยู่มีอยู่ เพื่อเป็นประสบการณ์วิวัฒนาการและการดำรงอยู่ของเราสิ้น ทั้งหมดเป็นแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าและเป็นความรักของพระองค์ เพื่อเติมเต็มช่องว่างแห่งประสบการณ์เราจะยกระดับคลื่นความถี่ เพื่อฟื้นคืนความทรงจำกลับมาเป็นค่าเดิม ค่าเริ่มต้นของเรา การทดสอบเป็นสิ่งจำเป็น บางคนก็ทดสอบหนัก บางคนก็เบา มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเข้าใกล้ค่าเริ่มต้นมากน้อยแค่ไหน คนที่ถูกทดสอบมากที่สุดคือคนที่มาพร้อมความเบาสบายม กที่สุด คนที่ยังไม่ได้พบเจออะไรมากมาย แต่มีเจตจำนงที่จะคืนค่าเดิมก็จะต้องผ่านกระบวนการวัดผล แต่บางคนเจอมาหลายภพหลายชาติ ทั้งชีวิตหนักหนามาก สามารถใช้ความท้าทายเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันฟื้นคืนภูมิปัญญาระดับสูงขึ้นได้ การทดสอบก็จะเบาบางหรืออาจไม่มีบททดสอบ เพราะมุมมองที่เปลี่ยนไปเห็นเป็นเรื่องธรรมดาของการดำรงชีวิตในโลกทุย สิ่งเหล่านี้จะปอกเปลือกเข้าไปทีละชั้น ทำให้เราเปิดเข้าสู่ปัญญา ซึ่งก็คือความทรงจำเดิมของเราที่ลึกเข้าไปในแก่นแท้ข้อสอบแต่ละเรื่อง เราก็กระจ่างแต่ละอย่างคืนความเป็นตัวเองได้กระจ่างชัดมากขึ้น เราได้ถูกหล่อหลอมด้วยการเผชิญเหตุการณ์ สัมผัสถึงประสบการณ์ต่างๆ มันคือเครื่องแปรสภาพเราให้คืนสติ รู้สึกตัว